สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์เช้านะครับ ดาวโจนส์เช้าของวันที่ 6 กันยายน 2565 นะครับสำหรับดาวโจนส์เช้าก็คือหุ้นดาวโจนส์เช้า เป็นหุ้นดาวโจนส์จากสหรัฐอเมริกานะครับจากนิวยอร์กนะครับ จะออกทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะ ผลของการดาวโจนส์ออกเช้าเนี่ยจะออกเวลาประมาณ 3:05 น.ตรงกับเวลาประเทศไทยนะครับ 3:05 น.นะใครตื่นขึ้นมาลุ้นหรือว่าใครยังไม่นอนหรืออะไรก็สามารถที่จะลุ้นได้ในเวลาดังกล่าวนะครับ 3:05 น.นะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมาลงเลขให้ท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับดาวโจนส์นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮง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 นะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับหรือท่านที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดแล้วค่อยกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับเราก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะครับว่าจะมีเลขอะไรบ้างมาครับประมาณนี้ดาวโจนส์เช้านะครับ ตี 3นะ ตี 3:05 น.นะครับประมาณนี้ ดาวโจนส์เช้านะครับ019นะครับ เด่นนะ901นะครับ0อะไรบ้าง06 08 02 70 10 30นะครับ กันไว้หน่อยนะ09นะครับ ส่วน1นะครับ16 18 12นะครับ ส่วนฝ่ายเลขคี่ก็มี71 31นะครับ ประมาณนี้นะ ตัวรองคือ5นะครับ5เป็นตัวรองนะ ถ้าจะรูดใครจะรูดก็รูด0กับ1เลยนะครับ0กับ1นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับใครที่จะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้เฮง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 นะปังๆนะครับจับเลขใดก็ขอให้เด้งเด้งมานะครับ รูดดีที่สุดนะครับ ผู้เจาะไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะครับ รูดเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ เช้าๆมาก็ขอให้ปังๆนะครับ มีสิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะครับ นั่นก็คือเงินเงินเงินนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ